ำหรับรถเล็กๆนะครับ ไว้ ใช้ในพื้นที่จำกัดนะครับ ดันได้ ตัดหญ้าได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่คันนี้จะมีข้อดีกับพี่ๆ 3 คันที่รีวิวไปก็คือ เขาจะให้รอบ PTO มาที่ 960 นะครับ ปกติมันจะถึงแค่รอบ 750 ซึ่งรอบมันก็จะเร็วกว่า 200 นะครับ รอบมันก็จะจัดกว่า แล้วตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 24 แรงม้า พวงมาลัยจะเป็น power นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ระบบเกียร์เป็น 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยนะครับอ่ะ ดูครับ เครื่องนิ่มครับติดง่าย มี FC ทางใต้นะครับ ขอคลิปมาสำหรับคันนี้นะครับ ว่าให้รีวิวให้หน่อยนะครับ ให้รีวิวให้ดูหน่อยสำหรับรถเกาะหางตัดหญ้านะครับ ผมใช้ M นะครับ ใช้เกียร์ M ผมใช้เป็น M3 รอบ PTO ที่ 960 นะฮะ เอา M2 ก่อนดีกว่า ขับนิ่มๆครับ สบายๆครับ นิ่มๆเลย ผมไม่ได้ยกนะเมื่อกี้ไม่ได้ยก รอบประมาณ 2,500 นะครับ คันนี้ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท ไมล์ชั่วโมง 1,409 ชั่วโมงการทำงานนะครับ กับคูโบต้านะครับ รุ่น B2420 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ขนาด 3 สูบนะครับ 2 เพลานะครับ 24 แรงม้า ตัวฝาข้างทางฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็คือขายตามสภาพนี้เลย ยางหน้านะครับ ประมาณ 50% นะครับ 50% 40% ส่วนยางหลังประมาณ 90% นะครับ หัวเกียร์เรียบดีมากนะครับ ส่วนข้อดีของหางตัดหญ้านะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกว่าอยากได้ค่ายไหนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวเป็นตัวตัวฉากๆให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คันนี้จบที่ราคา 165,000 บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยอุปกรณ์ด้านหน้า หางตัดหญ้าใหม่นะครับ ส่งฟรี 300 กม หรือท่านใดที่อยากเปลี่ยนยางหน้าด้วยนัดเช็คสภาพให้พี่หน่อยคิดเท่าไหร่นะครับ ก็โทรมาคุยเรื่องรายละเอียดกันได้นะครับ